เด็กคนนี้ชื่อณดา เธอเป็นเด็กขยัน แข็งแรง
ยกของให้คุณหน่อยค่ะ
เป็นที่รักของเพื่อนๆ และครู แต่ว่าจะมีอยู่คนหนึ่ง ส่วนเนี่ยมูนา นักเรียนใหม่ สวย ฉลาด
สามแสนสี่หมื่นเจ็ดพันเก้าร้อยแปดสิบเอ็ด คูณหกสิบเอ็ด เท่ากับ ยี่สิบเอ็ดล้านสองแสนสองหมื่นหกพันแปดร้อยสี่สิบเอ็ด
และ
เก็บไว้หน่อย
เงียบ ดังนั้นณดาจึงต้องหาทางสนิท
นาทำไรอ่ะ เฮ้ยดอกไม้อยู่ไหนเนี่ย อยู่ในนี้หรือเปล่า ตรงนี้ ตรงนี้ก็ไม่มี ไปเจอมาได้ยังไงเนี่ย
เราเห็นนาซีเหยียบอยู่
จริงๆแล้วดอกไม้อันนี้เราจะให้มูนา
ขอบคุณนะ
จากมูนา เราอยากคุยกับนาดามากๆ และเราก็อยากเป็นเพื่อนกับนาดา เราขอบคุณมากๆเลยนะ ที่ชวนเราคุย แต่เพราะเราไม่รู้จะทำตัวยังไง และเหตุผลที่เราไม่ค่อยคุยกับใคร เพราะเราเป็นโควิด เราเจ็บคอ เราอยากเล่น เราขอให้ขนมนี้แทนความรู้สึกของเรานะ